สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันแสงรุ้ง ก่อนอื่น ขอขอบคุณจดหมายติชม ความคิดเห็นต่างๆ ที่ส่งเข้ามาในรูปแบบของอีเมลจดหมายหรือไปรษณียบัตร ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับไทยใหญ่ที่เรานำเสนอไปหลายตอนแล้วนะคะ ส่วนวันนี้พันแสงรุ้งจะนำเสนอเรื่องราวที่ทุกท่านจะต้องสนใจมากเช่นเดียวกัน นั่นก็คือภาษาไทยใหญ่ ภาษาไทยใหญ่นั้นฟังไม่ยากเลยค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่พูดคำเมืองหรือว่าพูดภาษาไทยล้านนาอยู่แล้ว ส่วนอักษรไทยใหญ่ก็มีพื้นมาจากภาษามอญแล้วก็มีอยู่ในอักษรธรรมต่างๆ ซึ่งกลุ่มคนไทยหลายกลุ่มก็ใช้กันอยู่แล้วนะคะ วันนี้จะได้ฟังได้รู้จักภาษาไทยใหญ่ ในขณะเดียวกันก็ได้เห็นคนไทยใหญ่เรียนภาษาไทย ต้องติดตามค่ะ
ถุงสิบห้าเขา
ภาษาไทยใหญ่เป็นภาษาตระกูลไทยที่ใช้กันมากในเอเชียอาคเนย์
เอามาชงค่ะ
ชาติพันธุ์ไต Shan หรือที่เรียกว่าไทยใหญ่ มีทั้งภาษาพูดและเขียน คนไร้รัฐอย่างไทยใหญ่ พยายามรักษาภาษาของตนเอาไว้อย่างไร ติดตามในพันแสงรุ้ง ชาติพันธุ์ไทยใหญ่มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นมีจำนวนประมาณ ห้าถึงหก ล้านคน แคว้นอัสสัมประเทศอินเดียมีไทยใหญ่อยู่จำนวนหนึ่ง
หันลงคือทนเยอะก็เยอะ
บริเวณที่อยู่หนาแน่นคือรัฐ Shan ประเทศพม่า จนถือว่ารัฐ Shan คือดินแดนของคนไตหรือไทยใหญ่ นอกจากนี้ยังมีคนพูดภาษาไทยใหญ่อยู่ที่จีนตอนใต้ ลาว และไทย ในประเทศไทยมีคนไทยใหญ่มากที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย และกระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆในภาคเหนือ มีทั้งไทยใหญ่ที่อยู่อาศัยมาแต่ดั้งเดิม และอพยพโยกย้ายจากพม่าเข้าไทยเป็นละลอกจนกระทั่งปัจจุบัน เนื่องจากปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองและชาติพันธุ์ในพม่า
มุ่งมองหับตอนอยู่กูข้าวยาม ยินดีตอนรับ
ความตูเก่าเนี่ยตูเก่าอ่ะมัวความตูเก่าเนี่ย คือตูเก่าติ้นตีหาย
จอยกันกินจังหวานจอยกันหามจังเมา
เพื่อให้รู้จักและเข้าใจภาษาไทยใหญ่มากขึ้น ทีมงานพันแสงรุ้ง มุ่งหน้าขึ้นเหนือ สู่อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในพื้นที่ชายแดน ซึ่งเป็นที่ตั้งของชุมชนไทยใหญ่ ทำไมต้องมาที่เปียงหลวง ต้องติดตามค่ะ ละแวกบ้านเปียงหลวงเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ประเทศพม่า เคยเป็นฐานที่ตั้งของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ เดี๋ยวนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นครอบครัวอดีตทหารไทยใหญ่ รองลงมาเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การสู้รบ และความไม่สงบในพม่า
ถุงสิบห้าเขา
ที่นี่จึงมีทั้งคนไทยใหญ่จีนห่อ ลีซอ ปันหล่อง และคนไทยล้านนา ท่ามกลางความหลากหลายของกลุ่มคนและวัฒนธรรม วิถีชีวิตความเชื่อบางอย่างก็มีการปรับเปลี่ยนผสมกลมกลืน แต่คนไทยใหญ่ยังคงรักษาอัตลักษณ์ของตนไว้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะภาษา
อันนี้มะเขือ อันนี้ อันนี้ท้องหมีแดง อันนี้อันอย่างไรมะเขือส้ม อันนี้แตง อันนี้ผักกาดดุ้ง
ผักกาดดุ้ง
เจ้ากระหล่ำไม่เป็นผักกาดดุ้ง
เตเฮอป้อกลุ่ม กาผู้เท่าป้อม่วน
นอกจากภาษาพูดที่บ่งบอกความเป็นตัวตนคนไทยใหญ่ ภาษาเขียนก็ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชนลูกหลานคนไทยใหญ่ได้เรียนภาษาแห่งชาติพันธุ์ของตน
คนในในมันเรียนเกี่ยวนะจำนะ ทีในมันเตะเอาในทองใส่เนี่ยในยักษ์มันก็เป็นหุบยักษ์มันขึ้นอำพังลีนาหูนาห้ามบอกว่าแม่ มันใจล้ำใจละเมจนเอา โหใจมันนางแตก
เมื่อโรงเรียนปิดภาคเรียนฤดูร้อน กลุ่มคนไทยใหญ่พยายามจัดหลักสูตรการเรียนการสอนภาษาไทยใหญ่ให้ลูกหลาน เช่นที่วัด หรือลานหน้าบ้านแกนนำชุมชน
ใจหน่อยก็ปามา เตมาจอยคาวา
เด็กเล็กอย่างเงี้ยเขาต้องเรียนอะไรบ้างอะคะ
เขาต้องเรียนมาจากแม่มันก็คือตัวตัวอย่างภาษาไทยก็จะเรียกว่า ตัวพยัญชนะที่เป็นกอไก่ ที่มีแม่ สี่สิบสี่ ตัว อันนี้ก็จะมีแม่ที่มี สิบเก้า ตัวก้าวาไก่กอบไต่ไว้เหนือกอนข้าวาไข่แม่มันไปมางอม มีจนถึง สิบเก้า สิบเก้า พยัญชนะนี้จะมีตัวประกอบด้วย
หลักสูตรนี่เป็นหลักสูตรวิชาภาษาท้องถิ่น แล้วก็เอาธรรมะ เกี่ยวกับศีลกับธรรม เบียนกรรมอะไรบาปอะไรต่างๆนี่มาสอน
อย่างเช่นตัวข้างหลังนี่คืออะไรคะ
ตัวข้างหลังนี่ก็คือ ให้ช่วยให้เขาช่วยพ่อช่วยแม่ ทำงานบ้านงานเรือนอย่างนี้ครับ
เป็นคล้ายๆคำอบรมสั่งสอน
ครับ
ทำไมเด็กๆเขาถึงมาเรียนกันเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเด็กๆบางคนก็เขาชอบการเรียนแบบว่าเขาได้เรียนแล้วภาษาไทยนะครับ เพราะว่าภาษาไทยใหญ่ บางคนก็ ชอบเรียนอยากจะรู้หนังสือไทยใหญ่ด้วย เวลาเขาไปเห็นสมุดหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการเขียนแบบหนังสือไทยใหญ่เนี่ยเขาจะอ่านไม่ออกแบบว่า เขาพูดได้แต่อ่านไม่ออกอย่างเงี้ยอาจจะมีไอ้ตรงนี้ด้วยที่มาดันให้เขามีจิตใจอยากจะเรียน แล้วก็เวลาเขามาก็ อย่างก็มีเพื่อน มีเพื่อนจะได้มารู้จักกันสนุกสนานเล่นด้วยกัน